ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่ใช่เฉพาะน้าแต่ที่อยากรู้ว่ามันรั่วไปถึงนาทีเอาไปปู้ยี่ปู้ยำได้อย่างไร สมพรไปบอกอะไรนาที บอกแบบไหน สมพรไปใส่ไฟ หรือว่าน้องชายห้ามพี่สาวไม่ให้ไปเยี่ยมแม่ สมพรไปพูดยังไง ให้ทุกคนเข้าใจผิด สมพรพูดเอง หรือมียูทูบเบอร์แถ บ้านขายข่าว ให้นาทีเพราะ เท่าที่ฟังคือสมพรน่าจะโทรหาน้าต่ายจากในรถที่มียูทูบเบอร์หลายคนนั่งมาด้วย สมพรพูดเองหรือยูทูบเบอร์คนใดคนหนึ่งในรถเอาไปบอกนาทีต่ออีกที สมพรถ้ามีความเป็นลูกอยู่บ้าง ควรจะออกมาพูดอะไรสักหน่อย เพราะถือว่าสมพรนั่นแหละ เป็นตัวต้นเรื่อง ก่อเรื่องแล้วเงียบกริบตามเคย ทำไมไม่ปากดีอย่างที่นั่งด่ากับ เอฟ ซี ในไลฟ์สด ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมาย เข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ผัวเมียเหมือนกันใส่ร้ายพ่อแม่ชมพู่ในรายการโหน แล้วเงียบปล่อยให้คนเขาเข้าใจผิดเล่นๆ เหมือนที่ทนายโดนเรื่องอมเงิน เหมือนหมอปลาโดนเรื่องกล่องดำ อะไรที่ไม่จริง เข้าตัวนะ เตือนเตือนถัดมานะครับบอกว่าถูกใจคอมเมนต์นี้ค่ะ สังเกต หลายครั้งแล้วน่ะ สองผัวเมียคู่นี้ชอบปาขี้ใส่คนอื่น แล้วทำตีมึนไม่รู้ไม่ชี้ ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ หนูจำประโยคที่จำเลยชัยพลชอบพูดออกสื่อว่า ถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยง ผมก็จะเอามาเลี้ยงเป็นลูก ใครฟังก็คิดว่าพ่อแม่ไม่รักลูก ลุงรักหลานมาก ผัวเมียคู่นี้น่ะ เป็นคนชอบพูดกำกวม ให้คนไปคิดต่อเพื่อให้ร้ายฝ่ายตรงข้ามค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ก็ถูกแล้ว คนหนึ่งกลับก่อน คนหนึ่งค่อยมา ยายจะได้ไม่ปวดหัว เจ๊พรคงไปสื่ออีกแบบหนึ่ง คนถึงว่าน้องไม่ให้พี่ไปเยี่ยมแม่ พี่แบบนี้เป็นกูก็ด่านะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่าคุณนางหุบปากไปดีกว่าค่ะ บัญชีพยานเขายื่นไปแล้ว และทนายชุดใหม่ก็ไม่ได้เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนอะไร ใช้เอกสารที่ชุดเก่าทำให้ไอ้จุดๆๆแถมท้ายแบบทนายที่ดีพึงกระทำ อยู่ๆคุณมาพูดถึงอีป้าที่จะขายที่ให้นางนุ้ยตาโปน แล้วก็ไม่ได้ขายกัน เกิดเรื่องฉาวเงินเงินทองทอง พวกคุณนี่หนีไม่พ้นลาวนช่อโกงเงินทองกันจริงๆ คุณว่าป้าของคุณนี่เป็นประจักษ์พยานทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งลูกน้อง เป็นคนสุดท้ายที่เห็นน้องชมพู่ เดี๋ยวนะคะ ป้าที่อยู่เมืองไทย เรื่องมันเกิดมาเป็นปี อีแก่ไปมุดหัวอยู่ไหนคะ ไม่ไปหาตำรวจ แต่ดันไปบอกอีเมียฝรั่ง เก็บเหตุว่าตัวเองกับผัว แล้วลูกน้องเห็นเหตุการณ์หมด มัน make sense ไหมคะ ถามหน่อย ไม่ต่างกับเรื่องไอซอเลยสักนิด ไม่ต่างจากเรื่องที่คุณสารแนบอก เอฟ ซี ว่าคุณเป็นคนจ่ายเงินจ้างทนายตั้มนั่นแหละ ฮู้ฮู้วันเกิดเหตุวันนั้น มีรถขายเฟอร์นิเจอร์เข้าไปในหมู่บ้าน รถดังกล่าวเขาว่าเป็นของเศรษฐีแถวเพชรบูรณ์ ชื่อป้าจ๋าที่เป็นเพื่อนกับป้าต้อย นี่คุณกำลังบอกว่าเจ้าของกิจการนั่งรถมากับลูกน้องทั้งผัวทั้งเมีย เพื่อมาเร่ขายเฟอร์นิเจอร์ในหมู่บ้านกกอกอย่างนั้นเหรอคะ หยุดเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีนี้ได้แล้ว นางเป็นคนจัดการทุกอย่าง นางติด จี พี เอส ไว้ในรถทนายตั้ม นางรู้ความเคลื่อนไหว นางเป็นคนติดต่อทนายให้ลุงพล นางเป็นคนให้ป้าจ๋าไปเป็นพยานให้ลุงพล หยุดมโนค่ะ บัญชีพยานส่งไปแล้ว ไม่มีชื่อ ทั้งไอซอ ทั้งป้าจ๋า หยุดบ้าเสียทีเถอะ ชัยพลนี่น่าสมเพชอยู่อย่างหนึ่ง ข้างไข่ชัยพลเป็นศูนย์รวมของความโง่และหิวแสง หาความจริงใจไม่มี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันขอขยายความอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่จะให้หนึ่งรับผิดคนเดียว เพราะคดีนี้ตามจริงมันรวมสองคดีคือรุกป่ากับตัดไม้ ยังไงจำเลยที่สองกับสามก็ไม่ถูกกล่าวหาว่ารุกป่า แต่โดนคดีตัดไม้ ถ้าหนึ่งไปรับว่าตัดไม้คนเดียว มันไม่ได้ เพราะคลิปโชว์หรา ว่าสองกับสามไปช่วยเลื่อยช่วยผลัก ตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต แต่ที่ทนายจำเลยสู้ประเด็นตัดไม้ ให้จำเลยสอง สามนั้นเขาสู้ว่าในแนวว่ามิได้รับจ้างแต่มาช่วยเฉยๆเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่ ย่อมไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นที่ของใครอย่างไร เมื่อจำเลยที่หนึ่งอ้างกรรมสิทธิ์เหนือที่ดินนั้นจำเลยสองกับสามเห็นจำเลยหนึ่งตัดไม้ในที่อ้างกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของ ก็แค่เข้าไปช่วยประเด็นนี้อีชั้นเห็นจริงตามทนายจำเลย และมองว่าฟังขึ้น จำเลยสองและสามน่าจะรอดถ้ายอมรับว่าเป็นคนในคลิปตัดจริงแต่ไม่รู้ว่าที่นั่นคือป่าเขตป่าเข้าใจว่าเป็นที่ของจำเลยที่หนึ่ง ส่วนผลคดีอีชั้นยังทำนายแบบ เดิมคือผิดจริงแต่ขาดเจตนาเพราะ ผิดหลงกับการ รังวัดของสคหนึ่งส่วนพญานาคน่าจะโดนทุบจริง แต่ทุบเพราะความทรุดตัวของฐานทำให้ไม่ปลอดภัย หากจะเก็บไว้เป็นของจังหวัดหรือของป่าไม้แถมนิด เถยพยายามจะไปเจรจาไม่ให้จำเลยที่หนึ่งอุทธรณ์คดีหมิ่นประมาทเหรอ กลัวอะไรเหรอ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่าตาชาญแกเมาค่ะ เมาข้าวขาหมูเป็นพิเศษ ลองดูสิ่งที่พ่อทำกับลูกตะโกนถามลูกว่าเกลียดพ่อเรื่องอะไรทั้งที่ลูกได้รับแจ้งว่าพ่ออาจจะไม่สบายให้ช่วยไปดูหน่อย แต่พอ มาดูแล้วพ่อบ้าโซเชียลด่าลูกอวด เอฟ ซี ซะงั้น ดิฉันถามจริงๆใครไปเป่าหูพ่อหรือเปล่า เลี้ยงพ่อกันยังไง ให้ก้าวร้าว เกลียดลูกตัวเอง แต่ไปขอโทษขอบคุณคนอื่น เห็นแบบนี้แล้ว ที่มี ไอ้หมูตอนมาเล่าว่ายายด่าตาคิดเอาเองใครแสบใครบ้าโซเชียลใคร ไปหายายเพื่อจะยั่วยุให้ยายด่าและอัดคลิปมาประจานแบบนี้ แบบที่แอบทำที่โรงพยาบาลดูกันเอาเองค่ะ สมพรอย่าด่าว่าอีฉันประจานพ่อคุณนะคะเพราะเวลาคนอื่นด่าแม่ คุณประจานแม่คุณ คุณยิ้มแร่รื่นแอบเชียร์น่าสมเพชจริงๆคลิปนี้พ่อคุณถ่ายเองลงเองเปิดสาธารณะพ่อคุณประจานตัวเองดิฉันแค่นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริง และปกป้องศักดิ์ของยายสมควร แม่จุดๆๆที่คุณไม่เคยคิดจะปกป้อง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าแกคงโดนทำของใส่แน่ๆถัดมานะครับบอกว่าอาจจะถูกใจอีจุดๆๆก็เป็นได้สิ่งที่ขาหมูมันจิ๊บจิ๊บถ้าเทียบกับสิ่งที่ อีเต้ไอ้จุดๆๆด่าทั้งแช่งยายสมควรซ้ำๆเพราะ ด่ายังไงเถิกไม่สนใจถัดมานะครับบอกว่า ตาเอ้ยเสียแรงที่อุตส่าห์สงสารตาใจแตกยิ่งกว่าเด็กๆอีกคนอื่นน่ะมันไม่ได้ หาให้ตากินไม่ได้ดูแลตายามแก่เฒ่าเด้อมีลูกๆหลานๆน่ะ ที่จะอยู่กับตา